นะครับ ลองขอบคุณเขากันไหมครับ เดี๋ยวผมอยากจะชวนนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้มือยังอยู่ที่หน้าอกกันเนาะ ผมอยากจะชวนทุกท่านนะครับลอง อาจจะหลับตานะครับ พอตาเราหลับเนี่ย ความใส่ใจมันจะเพิ่มขึ้นที่มือของเราฮะ เมื่อสักครู่ตอนที่คุณฟังเสียงผมหรือดูหน้าจอไปเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกถึงมือได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รู้สึกถึงหัวใจเต้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอคุณหลับตาเนี่ย คุณจะได้ยินแค่เสียงของผม กับความอุ่นของมือ และหัวใจที่ ที่ยังทำงานเพื่อเรา ถ้าคุณยังรู้สึกได้ถึงหัวใจที่เต้นอยู่ในขณะนี้ นี่แหละครับ ความจริงของชีวิต ความจริงของชีวิต ที่ว่าเรายังมี ชีวิตอยู่ ผมอยากให้เรา ลองส่งความรู้สึกไปที่หัวใจของเรา เป็นถ้อยคำแห่งความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณหัวใจของเรา ที่เต้นเพื่อเรา และไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเรา มีแต่เราต่างหากที่บางที ใช้งานเขาหนักเกินไป และไม่ได้ บางครั้งเราก็พลั้งเผลอไม่ได้ทานอาหารดีๆไม่ได้ดูแลไม่ได้ออกกำลังกาย เราไม่ได้ทำอะไรที่เป็นสัญญาณและบอกไปเลยว่า ฉันจะดูแลเธออย่างดีนะหัวใจ แต่ในเมื่อเรารู้แล้ว มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเราจะกลับมา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ อยู่เพื่อฉัน อยู่เพื่อ กันและกัน หัวใจนี้ เป็นอวัยวะแรก ที่เต้น และขยับ และเกิดขึ้น ในท้องแม่ของเรา เป็นที่แรก ที่วิญญาณของเราหยั่งลงมาจุติ ในชีวิตในใจนี้ เป็นบ้าน หลังแรก ที่เราได้รู้จัก และดำรงอยู่ มันคงจะดีและดีไม่น้อยถ้าเราได้ ขอบคุณ บ้าน ที่อยู่ในเรา ลองหายใจลึกๆช้าๆยาวๆไม่ต้องรีบร้อน มือของคุณอาจจะยังอยู่ที่หน้าอก หายใจเข้ายาว หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หลายท่านอาจจะเริ่มค้นพบบางสิ่งบางอย่างว่า ขอเพียงเรา อยู่อย่างสงบในปัจจุบัน ขอเพียงเรา รู้สึกได้ถึงร่างกายในปัจจุบัน เราก็กลับมาสู่บ้านที่แท้จริงของเราได้ ทุกขณะ และนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ความสัปปายะ ที่เราหาได้ ในกายในใจของเรานี่เอง หายใจเข้ายาว หายใจออกยาว บางท่านอาจจะได้ยินเสียงหัวใจ รู้สึกถึงการเต้น การเต้นของเขา คล้ายจะบอกเราว่า หัวใจก็อยากจะขอบคุณคุณเช่นกัน ที่คุณเป็นพื้นที่ให้เขาได้ ทำหน้าที่ และได้เต้น อย่างมีความหมาย หัวใจที่ไม่เคยหยุดเต้น เขาภูมิใจและดีใจที่ได้เต้น เพื่อให้ชีวิตของคุณได้ขับเคลื่อนไป ชีวิตที่คุณจะตื่นขึ้นมา เพื่อทำประโยชน์บางอย่างเพื่อตนเอง เพื่อดูแลคนที่คุณรัก เพื่อเติบโต เพื่อทำงาน เพื่อเอื้อเฟื้อ เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างที่มีความหมาย และเพื่อหาคำตอบของชีวิต หัวใจอาจจะขออยากจะขอบคุณคุณเช่นกัน ที่เราเป็นเพื่อน ร่วมงานกัน งานที่เรียกว่าการมีชีวิตอยู่ ขอให้เรากลับมาที่ลมหายใจ เข้ายาวออกยาวช้าๆอีกสักสามครั้งนะครับ และเดี๋ยวเราจะกลับมาลืมตาแล้วก็กลับมาคุยกันอีกครั้งในสภาวะปกตินะครับ ขอเชิญครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ที่เดินทาง ดีเดินทางกลับไปสู่หัวใจ กันและกันเนาะ จริงๆผมขอสารภาพว่าผมก็ไม่ได้เตรียมนะ บางท่านอาจจะงงเนาะ เรา Facebook Live กันอยู่แล้วผมมาชวนทำอะไรแปลกๆเนี่ย ผมแค่รู้สึกว่า ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าจะลองทำดูแล้วก็เลยชวนทุกท่าน กลับมาที่หัวใจ ส่วนหนึ่งอะครับที่ผมคุยกับผู้กอง